สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับเงื่อนไขการรับเงินเบี้ยพิเศษผู้สูงอายุนะครับหรือที่รัฐบาลเขาเรียกว่าเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุนะครับซึ่งจะมีการโอนในวันที่ 19 กรกฎาคมโดยแต่ละท่านนะครับจะได้รับ 400 ถึง 1,000 บาทนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายนะครับว่าใครที่จะได้รับเบี้ยตามมาตรการนี้นะครับแล้วก็แต่ละท่านจะได้รับกันกี่บาทนะครับส่วนคำถามที่ว่าจะจ่ายเงินทางไหนนะครับเงินตรงนี้นะครับจะมีการจ่ายเหมือนกับเบี้ยที่ท่านได้รับกันทุกเดือนนะครับโดยปกติก็จะเป็นวันที่ 10 ของทุกเดือนนะครับถ้าท่านได้รับโดยวิธีโอนเงินเข้าบัญชีนะครับเบี้ยในวันที่ 19 นี้ก็จะโอนโดยวิธีเดียวกันนะครับช่องทางเดียวกันบัญชีเดียวกันส่วนท่านไหนที่ได้รับเป็นเงินสดนะครับที่ไปรับเงินกันทุกเดือนวันที่ 19 นี้ท่านก็ต้องไปรับเหมือนเดิมนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับเป็นข่าวของวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เงินเบี้ยผู้สูงอายุเข้าวันไหนหลังครม.อนุมัติให้รับเงินพิเศษเพิ่มสูงสุดจำนวน 2,500 บาทเช็คไทม์ไลน์โอนเงินทั้งหมดได้ที่นี่เงินเบี้ยผู้สูงอายุเข้าวันไหนจากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติงบประมาณประจำปีพ.ศ. 2565 วงเงิน 8,382 ล้านบาทสำหรับจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุรายละ 100-250 บาทต่อคนต่อเดือนตามช่วงอายุจำนวน 10.9 ล้านคนนั้นซึ่งมีผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2565 ณ เดือนเมษายน 2565 เพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจเป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 โดยกรมบัญชีกลางสังกัดหน่วยงานกระทรวงการคลังทำหน้าที่โอนเงินเบี้ยผู้สูงอายุสำหรับคำตอบของคำถามแรกนะครับว่าท่านใดที่จะได้รับเงินจำนวนนี้บ้างนะครับคำตอบก็คือท่านผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพนะครับก็คือถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใดที่ไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพมาก่อนนะครับก็จะไม่ได้รับเงินตามมาตรการนี้นะครับถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใดที่เคยได้รับกันมาแล้วทุกวันที่ 10 หรือบางครั้งอาจจะมีวันที่ 8 วันที่ 9 บ้างนะครับวันที่ 19 นี้ทุกท่านได้รับอย่างแน่นอนนะครับไทม์ไลน์จ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุมีรายละเอียดดังนี้งวดแรก 19 กรกฎาคม 2565 จะจ่ายครั้งเดียว 4 เดือน 2 เดือนเมษาถึงเดือนกรกฎาคม 65 แล้วก็งวดที่ 2 นะครับจะจ่ายวันที่ 19 สิงหา 65 จ่ายจำนวน 1 เดือนเป็นงวดของเดือนสิงหานะครับแล้วก็งวดที่ 3 จะจ่ายวันที่ 19 กันยายน 65 จ่ายจำนวน 1 เดือนก็เป็นงวดของเดือนกันยา 65 นั่นเองนะครับและมาถึงอีกคำถามนะครับก็คือท่านใดจะได้กันกี่บาทนะครับก็ดูตรงนี้นะครับรายละเอียดจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุแบ่งตามช่วงอายุโดยจ่ายให้ในแต่ละเดือนดังนี้อายุ 60-69 ปี รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 100 บาทต่อเดือน งวดแรกรับจำนวน 4 เดือน เดือนละ 100 บาท รวมเป็นจำนวน 400 บาท ถ้าเป็นงวดต่อๆไปก็จะเหลือแค่ 100 บาทต่อเดือนนะครับ จะจ่ายตามปกติ แต่เดือนนี้เขาจะทบให้เป็น 4 เด้งก็เลยกลายเป็น 400 นะครับ ทุกกลุ่มก็จะเหมือนกันแบบนี้นะครับ อายุ 70-79 ปี รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 150 บาทต่อเดือน นี่คือเดือนปกตินะครับ แต่เดือนนี้จะได้รับงวดแรกก็คือ 4 เดือน เดือนละ 150 รวม 4 เด้งก็เลยจะกลายเป็น 600 นะครับ นี่เฉพาะเดือนแรกนะครับ เดือนอื่นๆ ก็จะเหลือ 150 อย่างเดิมนะครับ แล้วก็กลุ่มอายุ 80-89 ปีนะครับ จะรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 200 บาทต่อเดือน งวดแรกรับจำนวน 4 เดือน เดือนละ 200 บาท รวมจำนวน 800 บาท แล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไปนะครับ จะรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 250 บาทต่อเดือน งวดแรกรับจำนวน 4 เดือน เดือนละ 250 บาท ก็จะกลายเป็น 1,000 บาทนะครับ